ในเกม The Witcher สาม Wild Hunt Necrophage หรือพวกตัวกินซาก เป็นชื่อเรียกรวมๆของ monster ที่มักจะรวมตัวกันแถวๆที่ที่มีคนตายเยอะๆ เพราะพวกมันชอบกินซากศพเป็นอาหาร ยิ่งถ้าเป็นสนามรบที่มีคนตายเป็นเบือเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นบุฟเฟ่สำหรับพวกมันกันเลยทีเดียวครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวก Necrophage จะรอกินแต่ศพที่ตายแล้วเหมือนพวกอีแรงบ้านเรานะครับ คนเป็นๆมันก็กิน และดูเหมือนว่ามันจะชอบมากกว่าศพที่ตายแล้วอีกต่างหาก มีหลายคนเข้าใจผิดว่าแวมไพร์บางสายพันธุ์เป็นประเภทเดียวกันกับ Necrophage ตัวกินซาก ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ แวมไพร์คือแวมไพร์ไม่ใช่ตัวกินซาก และในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึงตัวกินซาก Necrophage ในเกม The Witcher สาม Wild Hunt ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ไม่รวมตัวที่อยู่ใน ดี แอล ซี นะ ก่อนอื่นกดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ live stream ของคนรักแมวนะครับ Ghoul Ghoul คือตัวกินซากที่พบเยอะมาก แถวๆสนามรบที่รบกันเสร็จใหม่ๆ มีคนนอนตายกันเป็นเบืออยู่กลางทุ่ง เราจะได้เห็นมันเดินป้วนเปี้ยนมากินบุฟเฟ่ศพอาหารในสนามรบอยู่เป็นประจำครับ แถมชอบรวมกลุ่มกันเป็นฝูงอีกต่างหากมันมีความต้านทานพิษครับ เพราะว่ากินซากศพเป็นประจำ แต่ก็แพ้ไฟแพ้แสงแล้วก็แร่เงิน อันนี้นี่คือจุดอ่อนของมันเลย ว่ากันว่ากูลครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ถูกบังคับให้กินเนื้อคน แล้วก็ถูกขังอยู่ในห้องมืดเป็นเวลานาน จนมีสภาพอย่างที่เห็นล่ะครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องขี้โม้ครับ กูลไม่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน มันคือสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นก็เท่านั้นเองครับ แม้ตามตำราจะบอกว่ามันจะออกหากินเวลากลางคืน แต่ใน The Witcher สาม เราจะได้เห็นมันเดินสวนสนามกันตอนกลางวันเป็นประจำครับ ตามสนามรบบ้าง แถวเกวียนพ่อค้าที่ถูกโจมตีบ้าง ขยายอาณาเขตไปจนถึงหมู่บ้านของมนุษย์บ้าง อังกูล อังกูลรูปร่างคล้ายกูลประเภทอัปเกรด ที่หน้าตาดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งและมีหนามเม่นติดหลังเป็นคาคุเนะให้สังเกตเห็นง่ายๆครับ เวลามันกางหนามคาคุเนะที่หลัง ต้องสะกดจิตให้มันเก็บหนามก่อนนะครับ ถ้าซีซัวเข้าไปฟันนอกจากจะฟันไม่เข้าตัวละครของเราจะได้รับบาดเจ็บกลับมาด้วย เล่นระดับยากสุดนี่ฟันเอาฟันเอาตายเองนะครับบอกเลย ว่ากันว่ามันคือกูลที่อายุมากแก่ประสบการณ์และพัฒนาร่างเป็นอังกูลครับ ซึ่งจริงไม่จริงคนรักแมวไม่รู้ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นคนละสปีชีส์กันเลยก็ได้ เพราะอังกูลตัวใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า แล้วก็ฉลาดกว่าพวกกูลหลายเท่าครับ แถมยังหน้าตาดีกว่าด้วย เหยื่อของพวกอังกูลส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ทั้งนักเดินทางตัวคนเดียวลามไปจนถึงคาราวานส่งสินค้า ซึ่งบางครั้งเราจะได้พบกับอังกูลป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆเกวียนส่งสินค้าที่โชคร้ายถูกมันโจมตี Drowner Drowner เป็น monster ตัวสีฟ้ารูปร่างคล้ายมนุษย์ปลาในหนังฮอลลีวูดครับ ชอบรวมฝูงกันเป็นกลุ่มตามริมแม่น้ำหรือริมทะเล ชาวเกาะสเกลริกาจะเรียกพวกมันว่ามินดีเยเบิร์นหรือไม่ก็วอตนิก ถ้าไปคุยกับคนเกาะนี้แล้วเขาพูดถึงตัวประหลาดสองชื่อนี้ ก็ให้เข้าใจได้เลยครับว่ามันคือ Drowner นั่นแหละ เราจะได้พบพวกมันเกือบทุกที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำครับ ตั้งแต่แม่น้ำห้วยหนองคลองบึงไปจนถึงทะเลสาบ รางน้ำเสียหรือใต้ดินท่อระบายน้ำก็ไม่เว้น ว่ากันว่ามันเกิดจากโคลนตม หรือที่บ้านเราเรียกว่าพวกโอปะปาติกะ บ้างก็ว่ามันคือเหล่าผีร้ายที่เกิดจากคนที่จมน้ำตาย ซึ่งก็ไม่จริงอีกตามเคยครับ มันไม่ใช่ผี มันคือสิ่งมีชีวิตที่หลุดเข้ามาในโลก จากเหตุการณ์ Conjunction of Sphere นั่นแหละครับ แม้พวก Drowner จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มีลักษณะหัวที่ค่อนข้างจะโต ดูเหมือนจะฉลาดเพราะว่ามีมันสมอง แต่ไม่ใช่เลยครับ เจ้าพวกนี้ค่อนข้างโง่ โง่จนเวทสะกดจิตใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าไม่มีจิตให้สะกด คือเวทเอ็กซี่สะกดจิตพวกมันได้แป๊บเดียวครับ เวลาต่อสู้กับพวกมันต้องใช้ไฟ เวทอินเท่านั้นคือคำตอบ เราสามารถใช้เวทอาร์ตผลักมันให้ล้ม และแทงมันตายในดาบเดียวได้ครับ แต่ในระดับยากสุดคนรักแมวไม่แนะนำให้เสี่ยง เพราะขณะที่คุณกำลังจะ one shot หนึ่งตัว มีอีก เจ็ดแปด ตัวที่เขาจ้องจะเซ็ตหย่อคุณจากด้านหลัง คุณจะรู้หรือไม่ Drowned Dead Drowned Dead เชื่อกันว่ามันเกิดมาจากนักโทษหรืออาชญากรหนีคดีที่จมน้ำในทะเลสาบวิซิมา ซึ่งเป็นเรื่องขี้โม้นั่นแหละครับ เพราะมันคือ Drowner อีกสายพันธุ์หนึ่งเท่านั้นเองครับ โดยสังเกตง่ายๆ คือมันจะตัวสีแดง พฤติกรรมก็คล้ายๆกับ Drowner ตัวสีฟ้านั่นแหละ ม็อกนิเชอร์ ม็อกนิเชอร์เป็น Drowner ตัวสีดำครับ โดยชาวบ้านเชื่อว่ามันคือวิญญาณร้ายที่เกิดจากคนที่จมน้ำตายในน้ำตื้น อาจจะเป็นคนโดนกดน้ำหรือว่าเมาล้มหน้าคว่ำอะไรก็ว่าไป ซึ่งก็ไม่จริงอีกตามเคยครับ เพราะจริงๆแล้วมันคือ Drowner อีกสีหนึ่งนั่นแหละครับ นึกว่ามีแต่เกมญี่ปุ่นที่ชอบย้อมแมว monster Witcher สาม เองนี่ก็มีเหมือนกัน Water Hag Water Hag เป็น Hag สายพันธุ์ที่อาศัยอยู่แถวๆแหล่งน้ำบึงโคลน บางทีเราก็จะเห็นมันอยู่แถวๆชายทะเล มันสามารถมุดดินมุดโคลน แล้วก็กระโดดขึ้นมาลอยหลังเราได้ครับ แล้วก็ทำบ่อยอีกต่างหากนะท่าเนี้ย แถมยังชอบปาโคลนมาใส่เราเพื่อบดบังทัศนวิสัยในการต่อสู้ มันมีกรงเล็บที่ทรงพลัง ส่วนจุดอ่อนของมันก็เหมือนตัวกินซากทั่วไปนี่แหละครับ คือแพ้ไฟแล้วก็น้ำมันทาดาบ Necrophages นั่นเองครับ อาบายา อาบายาเป็น water hag อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อาศัยอยู่แถวๆท่าเรือเคทอสแห่งหมู่เกาะสเกลลิกา อาบายาเป็น water hag ที่ทรงพลังครับ มันจะคอยโจมตีชาวประมง หรือพวกทหารที่ล่องเรือมาบริเวณนี้เป็นประจำครับ ชาวบ้านแถวนั้นได้เล่าว่า บ่อยครั้งที่มีคนล่องเรือไปดึกเบ็ดหว่านแหหาปลามาก้อยกินแลงตามปกติ แต่ก็ไปแล้วไปลับไม่กลับมาอีกเลย ว่ากันว่าอาบายามันกระแทกเรือจนพังแล้วลากคนไปกินในน้ำ ตัวอาบายามีรังอยู่ในถ้ำใต้หน้าผาเคียเหล็ก มันเป็น water hag ที่อายุมากแล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ครับ ด้วยการโจมตีพื้นฐานของพวก hag ที่มีอยู่แล้ว อย่างการใช้กรงเล็บแหลมฟาดใส่ร่างเหยื่อ ปาโคลนใส่ตาเหยื่อเพื่อลดทัศนวิสัย ซึ่งตัวอาบายาเนี่ยจะมีความพิเศษที่ความเร็วครับ มันโจมตีได้เร็วแบบที่เร็วโคตรๆเลย จนควรจะต้องอัพยาเดินกลางวงเวทชะลอเวลา แล้วก็ร่ายเวทควีนเพื่อเป็นเกราะกันตายเพราะตัวนี้แม่งตีแรงโคตรๆเลย Grave Hag เป็น hag ชนิดหนึ่งครับ ชอบอาศัยอยู่ในถ้ำหรือไม่ก็ตามสุสาน ตัว Grave Hag เนี่ยจะชอบล่าเหยื่อตอนกลางคืน ส่วนเหยื่อของมันก็คือพวกนักเดินทางที่ดีดมาแล้วเดินเพลินจนมืดค่ำหรือไม่ก็พวกหลงป่า เราจะไม่ค่อยได้เห็นมันออกมาเดินเพ่นพ่านกลางแดดเวลากลางวันครับ เพราะแสงแดดจะทำให้มันอ่อนแอ การมีอยู่ของ Grave Hag รวมถึงพวก Necrophage ตัวอื่นๆทำให้ชาวบ้านแถวแถวเวเลนเนี่ยต้องเปลี่ยนพิธีกรรมฝังศพมาเป็นการเผาบนกองฟอนแทนครับ เนื่องจากเวเลนตอนนี้เป็นทุ่งสนามรบ มีคนตายเป็นเบือทุกวัน จึงไม่น่าแปลกใจที่ตอนนี้ชุกชุมไปด้วยตัวกินซาก ซึ่งการเผาบนกองฟอนก็ได้ประโยชน์สองอย่างครับ กันพวกตัวกินซาก แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการฝัง ซึ่งความพิเศษของ Grave Hag ที่เพิ่มเข้ามาคือมันสามารถตวัดลิ้นยาวๆ ลิ้นในยาว สามถึงสี่ เมตรเลยนะ ไอ้ลิ้นยาวๆนี่มันก็จะใช้ตวัดฟาดใส่เหยื่อที่โชคร้ายนั่นเองครับ มอนเทรด มอนเทรดคือ Grave Hag ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้เป็น hag ที่แก่และโคตรมีประสบการณ์ มันฉลาดจนสามารถพูดภาษามนุษย์ได้เลยนะครับ แถมยังทำอาหารเป็นอีกต่างหาก แรกๆก็ลอยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมาซอยจุกิน นานวันเข้าก็เริ่มจับเด็กๆในหมู่บ้านมาลังสรรค์เมนู จนผู้ใหญ่บ้านต้องติดประกาศจ้าง Witcher มาปราบในที่สุดครับ ฟอกเล็ต ฟอกเล็ตเป็นตัวกินซากที่มีเวทมนต์ประจำตัวครับ คือเวทล่องหนแล้วก็แยกเงาสามร่างออกมาโจมตีเหยื่อได้ ซึ่งอันตรายและท้าทายมากครับสำหรับคนรักแมว เราสามารถปาระเบิด moon dust ใส่มันเพื่อหยุดการหายตัว แต่คนรักแมวแนะนำว่าไม่ต้องใช้ระเบิดครับ เดี๋ยวมันจะเสียเอกลักษณ์ฟอกเล็ตไป แม้หน้าตามันจะคล้ายกับ Nekker ตัวใหญ่ แต่มันก็ไม่ใช่ monster ประเภทยักษ์ หรือว่า Ogroid นะครับ Foglet คือ Necrophage ตัวกินซากนั่นแหละครับ เราจะพบมันได้ตามช่องเขาริมแม่น้ำริมทะเลสาบตามถ้ำต่างๆ โดยเหยื่อของมันก็คือพวกนักเดินป่านักเดินทางนั่นเองครับ อิกนิสฟาตุส อิกนิสฟาตุสเป็น Foglet อีกประเภทหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Foglet ที่อายุมากแก่ประสบการณ์กันเลยทีเดียวครับ สู้ตัวนี้นี่ไม่ต้องอ่อนข้อครับ งัดออกมาให้หมด เอาดาบมาชโลมน้ำมัน ปาระเบิด Moon Dust ใช้เวทอิกนี่ยิงไฟ ร่ายเวทควีนเปิดเกราะ ว่ากันว่าความเร็วของมันเนี่ย แม้แต่การกางวงเวทยาเด่นเพื่อชะลอเวลาก็เอาไม่อยู่กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งตัวอิกนิสฟาตุสเนี่ยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งครับ คือไม่ชอบออกจากถ้ำที่เป็นรังของมัน ทำให้เราสามารถไปหลอยตีแล้วก็วิ่งออกมาจากถ้ำซึ่งมันจะไม่ตามออกมา วิ่งเข้าวิ่งออกสลับกันซ้ำๆเดี๋ยวมันก็ตายครับ แต่อย่าไปเล่นแบบนี้ให้ใครเห็นนะ อายเขา รูทเฟน รูทเฟนนี่ดูเผินๆ จะเหมือนกับ Ghoul ที่เลิกคลานสี่ขาแล้วก็หันมายืนตัวตรงแทนครับ แม้จะกินซากเหมือนกันแต่มันก็ยังไม่ใช่ Ghoul ครับ เอกลักษณ์ของมันคือกลิ่นเหม็นเด่นมาแต่ไกล จนถูกขนานนามว่าเป็นซากศพที่กินซากศพเป็นอาหารกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งพวกมันจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง และความอันตรายของมัน คือการที่มันระเบิดตัวเองได้ครับ เวลาที่มันใกล้จะตาย ซึ่งแรงระเบิดนี่รุนแรงมากครับทำลายทุกสิ่งที่อยู่ในรัศมีกันเลย ซึ่งเราสามารถทำให้มันล้มและแทง one shot kill ได้คล้ายๆกับพวก Drowner ซึ่งล้มแล้วแทงเนี่ยร่างจะไม่ระเบิดครับ แต่มันจะสลายเป็นควันพิษแทน ซึ่งก็อันตรายอยู่ดี เดเวลเลอร์ เดเวลเลอร์เป็นตัวกินซากสายพันธุ์เดียวกันกับรูทเฟนครับ ว่ากันว่าไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกนักกวี แต่งเพลงเกี่ยวกับแม่มดที่อัปลักษณ์เพราะในโลกของ Witcher ในแม่มดจริงๆนั้นมีแต่คนสวยๆครับ ซึ่งในภาคแรกเราจะพบได้แค่ Dweller ตัวเมียเท่านั้นครับ และข้อมูลของมันน้อยมากจนแทบจะเรียกได้ว่า Dweller เนี่ยเป็น monster ที่ลึกลับตัวหนึ่ง จนกระทั่งภาคสามที่เราจะได้เห็น Dweller ตัวผู้ และพบว่ามันคือรูทเฟนอีกสายพันธุ์หนึ่งเท่านั้นเอง ความอันตรายของมันคือการรวมฝูงกับรูทเฟนตัวธรรมดา แล้วก็ระเบิดร่างตอนตายได้เหมือนกันครับ